เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ มันมีข่าวหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจนะสำหรับ ผู้สูงวัยนะ คือเขาพบว่าการหูตึงเนี่ย หรือการสูญเสียความสามารถในการได้ยินเนี่ย มันเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้คนเนี่ย ความจำเสื่อม หรือเรียกอย่างนึงว่าความจำเสียไป ธรรมดาคนแก่นี่ความจำก็ ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ แต่ว่า ความจำเสื่อมที่พูดเนี่ยนะ มันเป็นอาการหนักเลย เพราะว่า มันสามารถที่จะ ทำให้ตายได้นะ เมื่อเวลาผ่านไป สิบปี แล้วถ้าปล่อยให้มันลุกลาม อย่างความจำเสื่อมที่เรา คุ้นเคยกันดีได้ยินชื่อบ่อยก็คืออัลไซเมอร์นะ อัลไซเมอร์เนี่ย คราวนี้พูดถึงเรื่องของการ สูญเสีย การได้ยินหรือหูตึงเนี่ยนะ เขาก็ศึกษากันอย่างกว้างขวางนะในอังกฤษ ศึกษากับคนถึง สี่แสน คน แล้วพบว่าการหูตึงเนี่ย สามารถทำให้คนเนี่ยเป็นโรคความจำเสื่อมได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน แต่ก่อนก็อาจจะ ก่อนก็รู้ว่าเนี่ย การกินเหล้าการสูบบุหรี่ นะการไม่ออกกำลังกาย มันมีส่วนทำให้ คนแก่นี่ มีความจำเสื่อมเร็วขึ้นนะ แต่ว่า เพิ่งมารู้ว่าหรือรู้อย่างแน่ชัดว่าเนี่ยหูตึงนี่ก็มีส่วนนะ เพราะอะไรนะเพราะว่าพอหูไม่ค่อยได้ยินแล้ว ไอ้การรับรู้ เกี่ยวกับโลกภายนอก มันก็เสียไป ก็มีผลต่อการคิด นะ การใช้ สมอง อีกอย่างนึงคือว่าเสียงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นนะเป็นสิ่งเร้าให้สมองได้ทำงาน พอไม่มีเสียง มากระตุ้นเร้า การทำงานของสมองสมองก็ ทำงานน้อยลงพอทำงานน้อยลง มันก็คงจะฝ่อนะ ความจำก็เลยแย่ลง แต่เขาก็พบว่า ปัญหานี้มันแก้ไม่ยากนะ ใช้เครื่องช่วยฟังเนี่ย ถ้าเราใช้เครื่องช่วยฟังเนี่ยนะ มันก็ช่วย บรรเทาอาการ นะความจำเสื่อมได้ แล้วมันเป็นวิธีการที่ ใช้เงินไม่มากเลยนะเครื่องช่วยฟังเนี่ย แล้วก็ ทำได้ง่ายไม่เหมือนกับเลิกบุหรี่เลิกเหล้านะหรือออกกำลังกายเนี่ย หลายคนก็รู้ว่าบุหรี่ไม่ดีเหล้าไม่แต่เลิกไม่ได้ ออกกำลังกายดีแต่ว่า ไม่ค่อยอยากจะทำ ไม่มีเวลาบ้างเหนื่อยบ้าง แต่การใช้เครื่องช่วยฟังนี่มันง่ายมากนะ ถ้า ทนรำคาญช่วงแรกๆสักหน่อย เพราะว่าพอใช้เครื่องช่วยฟังแล้วเนี่ยนะ ฟังได้ดีขึ้นเนี่ย การเป็นโรคความจำเสื่อมมันก็จะ บรรเทาเบาบางลง แต่เขาพบว่า คนแก่เนี่ยนะ ไม่ค่อยนิยมใช้เครื่องช่วยฟังเท่าไหร่ คือยอมหูตึงนะ ทั้งๆที่มีนะบางทีมีลูกหลานซื้อให้ แต่ไม่ค่อยใช้ แล้วก็ไม่รู้นะว่าไอ้การทำอย่างนั้นเนี่ยนะมันส่งผลระยะยาว ทำให้ ความจำเสื่อม หรือผู้อย่างนึงคือสมองนี่ค่อยๆเสื่อมลง แล้วเมื่อกี้ก็พูดนะว่าเนี่ยความจำเสื่อมเนี่ยนะมันสามารถทำให้คนเราตายได้นะ ภายในเวลาสิบปีสิบห้าปีเนี่ย ทีแรกเนี่ย มันก็ เสื่อมในทางจิตใจหมายความว่า ความจำความนึกคิดอะไรต่างๆก็แย่ลงความยับยั้งชั่งใจก็เริ่มแย่ลง พอเป็นหนักๆเข้านี่ หลายคนก็เจ้าอารมณ์โวยวายพูดจาหยาบคาย นะ สบถด่า อันนี้ก็เรื่องหนึ่งละ อันนี้เรียกว่าเป็นความ เสื่อมหรือความจำเสื่อมในทางจิตใจ แต่พอเป็นหนักๆนี่ร่างกายมันก็เสื่อมนะมันความจำมันก็แย่ลงนะในร่างกาย ร่างกายมันลืม ลืมการกลืน แล้วต่อไปก็ลืมหายใจ มันเป็นการลืมในระดับ กล้ามเนื้อเลยนะ ไอ้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะมันก็ต้องมันจำเป็นนะสำหรับการหายใจสำหรับการกลืน คนที่ความจำเสื่อมหนักๆนี่มีปัญหาในการกินมาก แล้วก็กลืนลำบาก ไอ้การกลืนเนี่ยนะมันดูเหมือนเป็นเรื่องสัญชาตญาณนะ แต่ว่าจริงๆแล้วนี่ มันอาศัยเหตุปัจจัยมากมาย จริงๆเนี่ยต้องเวลาเราจะกลืนเนี่ยต้องใช้กล้ามเนื้อถึงห้าสิบมัดนะกว่าจะกลืนได้ มันไม่ใช่อาศัยแรงโน้มถ่วงนะ ห้อยเอาคนห้อยหัวลงเนี่ยนะ ก็ยังกลืนได้เลยกลืนอาหาร เพราะเราใช้กล้ามเนื้อเนี่ย บังคับกล้ามเนื้อ อะไรบังคับกล้ามเนื้อนะก็สมอง นะ แต่พอสมองเสื่อมนี่มันบังคับกล้ามเนื้อไม่ได้นะมันก็กลืนไม่ได้ แล้วต่อไปก็หายใจไม่ได้ ก็ตาย นะ เดี๋ยวนี้ก็เพราะว่าในประเทศที่เขา เรียกว่าพัฒนาแล้วเนี่ยเศรษฐกิจดีเนี่ยนะ ความจำเสื่อมนี่เป็นสาเหตุการตายอันดับสามเลยนะของคนรองมาจากหัวใจ โรคหัวใจแล้วก็มะเร็ง แล้วคนที่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยนะหนึ่งในสามเนี่ย ตายเพราะ โรค ความจำเสื่อม ไม่แบบใดก็แบบหนึ่งนะ ที่เป็นกันมากคืออัลไซเมอร์นะแต่ว่าอัลไซเมอร์นี่มันก็เป็นแค่ ความจำเสื่อมชนิดเดียวนะยังมีอีกเยอะแต่ว่า มันก็ เป็นโรคความจำเสื่อมที่แพร่หลายมาก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคความจำเสื่อมก็คืออัลไซเมอร์ งั้นคนที่พอ เริ่มแก่ตัวเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าหูเนี่ยเริ่มไม่ค่อยได้ยินแล้ว ก็ ลองใช้เครื่องช่วยฟัง บ่อยหน่อยนะ มันจะได้มี การรับรู้ที่ ครบถ้วนทำให้สมองได้ใช้งานหรืออย่างน้อยก็มีการกระตุ้นเร้า นะ ให้สมองได้ทำงานมั่งเพราะสมองทำงานมันก็จะเสื่อมน้อยลงหรือว่าเสื่อมช้าลง แต่ถ้าดีเนี่ยก็ ก็ต้องคุมนะเรื่องการ กินอาหารโดยเฉพาะเหล้าบุหรี่นี่ ถ้าเลิกได้นี่โอ้มันดีมากเลยเพราะว่ามันเป็นต้นตอของโรคหลายชนิด ทั้งหัวใจทั้งมะเร็ง และที่ดีมากๆคือออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายเนี่ยเพราะว่าพอ ปอดก็ดีหัวใจมันทำงานได้ดีขึ้นสูบฉีดเลือดเนี่ยมันก็ไปเลี้ยงสมอง สมองพอได้เลือดมากๆเข้ามันก็เสื่อมน้อยลงหรือเสื่อมช้าลง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าให้ สมองได้ทำงานบ้าง นะ ทีนี้คนแก่จำนวนมากก็ อพอไม่มีอะไรทำก็ เล่นปริศนาอักษรไขว้บ้างละเล่นจิ๊กซอต่อจิ๊กซอบ้างละ มันก็ช่วยทำให้สมองได้ใช้งาน นะ ก็เหมือนกับกล้ามเนื้อคนเราเนี่ยถ้าไม่ทำงานมันก็ฝ่อ คนที่ไม่วิ่งเลยนอนติดเตียง นะ ขาก็ลีบแขนก็ลีบสมองก็เหมือนกันนะถ้าไม่ทำงาน หรือไม่ใช้งานมันบ่อยๆมันก็ฝ่อแล้วมันก็เสื่อมไป เดี๋ยวนี้ไอ้การตายเพราะโรคความจำเสื่อมนี่ มันสร้างความทุกข์ทรมานมากให้กับ คนดูแลนะ ไอ้คนเป็นอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว แต่คนดูแลนี่โอ้ทุกข์มากเลย อันนี้อาจจะดีกว่าโรคหัวใจโรคมะเร็งนะเพราะโรคหัวใจโรคมะเร็งเนี่ยคนป่วยนี่ก็ทุกข์ คนดูแลก็ทุกข์นะแต่โรคความจำเสื่อมเนี่ยคนป่วยเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว แต่มันก็ทรมานไปอีกแบบหนึ่งนะ กินข้าวก็กินไม่ได้กลืนอะไรก็กลืนลำบากบางทีก็สำลัก นะ แต่ว่าคนที่ทุกข์มากสุดก็คือคนดูแลซึ่งก็หนีไม่พ้นลูกหลานหรือบางทีก็เป็น ภรรยาเพราะภรรยามักจะอายุยืนกว่า งั้นอะไรที่มัน มันเป็นภัยที่ต้อง ตระหนักกันให้มากขึ้นโดยเฉพาะผู้สูงวัยโดยเฉพาะเมืองไทยตอนนี้ คนแก่ผู้สูงวัยนี่มีมากขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็มีปัญหานี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าไม่รู้จักวิธีการป้องกันหรือไม่เห็นโทษของมันตั้งแต่แรก แล้วเนี่ยการไองาน งานวิจัยนี่มัน มันมีประโยชน์มากเลยนะเพราะว่ามันช่วยป้องกัน ความจำเสื่อม ด้วยวิธีที่ง่ายๆนะแค่ใช้หูฟังสำหรับคนที่หูตึงหรือว่าหูไม่ค่อยได้ยิน เอาเราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ยอมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ก็ผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ พระโสธิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ